เครื่องเนี้ยมันดูดไดโนเสาร์แล้วจริงๆนะทุกคน นั่นไงทีเล็กโดนดูดเข้าไปแล้ว
เจอพลังพายุหมุนหน่อยเป็นไง
อุลตร้าแมนไหวไหมเนี่ย เทพเจ้ามังกร ช่วยซูเปอร์ฮีโร่แล้วหน่อยนะ สู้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 ต้องจัดการทันให้ได้นะก็อตซิลล่าเนี่ยมันตัวร้ายเลย
นัชชามาแล้วค่ะ
เจ้ย ตัวแรงขึ้นมาจากทะเลแล้วเนี่ย
พี่มาและไอ้น้อง
ก็อตซิลล่านี่นะ
ไดโนเสาร์อยู่ไหน เขาว่าไดโนเสาร์มันอร่อยนะ
โอ้ยมันมาตามหาไดโนเสาร์แล้วเหรอเนี่ยไดโนเสาร์รู้ตัวหรือยังเนี่ยรีบวิ่งก่อนดีกว่า
เครื่องวาร์ปไดโนเสาร์
เจ้ย มันเรียกเครื่องอะไรมาเนี่ย เจ้าเครื่องนี้น่าจะคุ้นๆนะไอ้เครื่องเนี้ยมันดูดไดโนเสาร์แล้วจริงๆนะทุกคน
แกเสร็จแน่ ไดโนเสาร์
เร็วรีบวิ่งหนีเร็วไดโนเสาร์มันเปิดเครื่องดูดแล้ว โอ้ยไม่ทันซะแล้วมันดูดไดโนเสาร์เราไปแล้วอะ ดูสิแม้กระทั่งเจ้าทีเล็กตัวใหญ่ไปเลยถูกดูดไปเลยอะ นั่นไงทีเล็กโดนดูดเข้าไปแล้ว หายวับเข้าไปเลยอะ โอ้ยไทรเซราทอปแม่ลูกก็โดนดูดไปเหรอเนี่ย ไม่ได้การแล้ว เอ้ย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 เจ้าเจ้าตัวนี้ไม่ใช่ไดโนเสาร์ออกไปก่อนผิดเรื่องผิดเรื่อง อุ้ยมันกินไดโนเสาร์แล้วจนอิ่มเลยอะ ไม่ได้การแล้วว่าดูสิมันลุมเจ้าทีเล็กกันใหญ่เลย ใครก็ได้ช่วยที
ง่ายดายซะจริงๆ
เย้อุลตร้าแมนอยู่แถวนี้พอดีเลย มาสองตัวเลยเหรอเนี่ยโอ้โห แกเสร็จแน่เจ้าสัตว์ประหลาด เห็นมีดดาบไหมโอ้โห จัดการมันเลยอุลตร้าแมน เจ้าตัวสีแดงแกเสร็จแน่ไม่ต้องมาเต้นเลย
ก็ไม่เท่าไหร่
มันไม่เป็นไรเลยเหรอเนี่ย
เจอพลังพายุหมุนหน่อยเป็นไง
อุลตร้าแมนไหวไหมเนี่ย
อ่อนแอซะเหลือเกิน
เรียบร้อยไปหนึ่งตัวแล้วอุลตร้าแมน อ้าว spider-man อยู่แถวนี้พอดีได้ยินเสียงนะ จัดการให้หน่อย spider-man สัตว์ประหลาดมันมาเยอะเลยมันมาจับไดโนเสาร์แล้วไปกินหมดแล้ว นี่มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้จัดการเลย spider-man ตีแน่ ตีแน่
ไม่เจ็บไม่คัน จักจี้จริงๆ กระจอกนี่นา
spider-man เราไปอีกหนึ่ง อ่าอวตารมาช่วยด้วยเหรอเนี่ย โอ้ย อวตารกำลังเกณฑ์ไดโนเสาร์ไป ช่วยจัดการก็อตซิลล่าแน่ๆเลย เออเอาไปเยอะๆเลย จะได้จัดการก็อตซิลล่าได้ จัดการมันเลยฝูงไดโนเสาร์
โอ้อะอีโอ้อะอะไรชนฉันล่ะเนี่ย
สมน้ำหน้ามัน
โมโห แล้วนะ จะเผาให้เกลี้ยงเลย
มันยิงพลังมาแล้ว หลบก่อนหลบก่อนอย่ามัวแต่เต้น
โอ้ มีแต่พวกกระจอกกระจอกทั้งนั้น
เอออวตารเราโดนจัดการไปแล้วว่ะ แล้วนี่พลังอะไรอะเนี่ย มันคือพลังอะไรทุกคน เฮ้ย เทพเจ้ามังกรมาแถวนี้พอดีเลยอะใครรวมลูกแก้วมังกรได้เจ็ดลูกกันละเนี่ยโชคดีจริงๆเลย เทพเจ้ามังกร ช่วยซูเปอร์ฮีโร่เราหน่อยนะ เอาล่ะทั้งสามคนได้พรจากเทพเจ้ามังกรแล้วรวมพลังเลย
คิดว่ารวมพลังแล้วจะสู้ฉันได้เหรอ
อ่ากลายเป็น spider-man ไวรอนเลดกอบบินแล้วว่ะอย่างเท่เลย แกเสร็จแน่เจ้าตัวสีฟ้าเจอของจริง
โอ้
สุดยอดไปเลยอ่ะเก่งมากๆเลยตัวเนี้ย แกเสร็จแน่เจ้าตัวสีแดงมัวแต่แลบลิ้นดีนักจัดการเลย
โอ้
สมน้ำหน้ามันแกแหละกระจอกว่าคนอื่นดีนัก
ตัวอะไรเนี่ย อ้อ
สุดยอดไปเลยจัดการตัวสีขาวได้แล้วเหลือแต่ก็อตซิลล่าตัวเดียวแล้ว
ไหนไหนตัวอะไรมันทำลายเพื่อนฉัน มาเจอกันหน่อย
สู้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 ต้องจัดการทันให้ได้นะก็อตซิลล่าเนี่ยมันตัวร้ายเลย
โอ้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ รุนแรงซะเหลือเกิน
ใครกันแน่ที่กระจอกฮ่าฮ่าฮ่าชนะแล้วทุกคน ว้าวมาช่วยไดโนเสาร์ด้วยนะ ว้าวเสกเวทมนต์ให้ไดโนเสาร์กลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอเคเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ก็ช่วยไดโนเสาร์ของเราได้สำเร็จแล้วนะครับทุกคนก็ปลอดภัยหมดแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจให้ช่องเรานะจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกของเราต่อไป ไปละบ๊ายบาย